มื้อหนึ่งมีเด็กน้อยวัยรุ่นอยู่นำกันสี่คน คิดอยากกินต้มไก่แซ่บแซ่บ แต่ว่าบ่มีไก่ต้ม ก็เลยพากันไปลักไก่แม่ใหญ่ศรีมาตัวหนึ่ง ว่าสิเอามาฆ่าดกขนอยู่ทุ่งนา ว่าซั้นเถาะ นางอันหนึ่งหาหอม ข่า ตะไคร้ เครื่องปรุงนำ นางอันหนึ่งก็หลกขนสับไก่ นางอันหนึ่งดังไฟ นางอันหนึ่งขึ้นต้นไม้เบิ่งต้นทางว่ามีคนย่างมาแถวนี้บ่ หลังจากเอาไก่ลงในหม้อแล้ว ทั้งสามคนก็คุยกันเพลินเพลินท่าให้ไก่สุก นางที่อยู่ข้างเทิงต้นไม้เหลียวลงมาข้างล่าง เห็นหม้อต้มไก่เดือดเดือดก็เลยสิร้องบอกให้ซุมข้างล่างคนต้มไก่ซั้นดอกหวา เลยร้องอย่างแรงว่า คนคนคน พวกอยู่ข้างล่างได้ยินว่าคนเท่านั้นล่ะ เข้าใจว่ามีคนมา พากันย้านถูกจับก็เลยคว่ำหม้อต้มไก่ บัดแล้วก็ฟ้าวแล่นหนีซั้นล่ะล่า การลักขโมยของผู้อื่นนี้มันบ่ดีเด้อ ซุมขี้ขโมยนี้ก็บ่ดีคือกัน จักแม่นอยากกินแรงน้อ หมู่เจ้ากะดายหึ ญ้อนว่าเป็นไก่ที่ลักขโมยของนั่นล่ะ ก็เลยพากันระแวง ย้านชาวบ้าน ย้านผู้อื่นมาเห็น ก็ยังว่าก็ยังว่า ก็เลยต้องให้ผู้อื่นขึ้นต้นไม้เป็นยามนั่นล่ะ